ฮัลโหลฮัลโหลโยเยสวัสดีค่ะ พบกับขวัญและช่อง MagicKnit By ของขวัญช่องที่จะเมาส์เรื่องของงานถักงานฝีมือกันนะคะ ก็ช่วงนี้ก็อากาศหนาวบ้างร้อนบ้างก็นะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันนิดหนึ่ง โดยเฉพาะสถานการณ์โควิดแบบนี้นะคะ ก็พยายามทำให้ร่างกายเราอบอุ่นเอาไว้ โอเคค่ะ ก็ทำให้ขวัญเกิดไอเดียปิ้งขึ้นมาอย่างหนึ่งนะคะ นั่นก็คือการถักหมวกกันดีกว่านะจ๊ะ ก็หมวกธรรมดาก็คงไม่ใช่ขวัญนะคะ ขวัญก็ไปดูในฝรั่งเขานะคะ เขาก็ถักลายอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละนะคะ ขวัญก็เลยมาประยุกต์เป็นหมวกน้องหนูแบบนี้แอนนาหมวกเคโระแบบนี้นะคะ ลายตัวนี้นั่นเองนะคะ ใครอยากจะถักแล้ว เข้าไปดูที่การถักกันเลยดีกว่าค่ะ แต่ใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่แล้ว อยากจะติดตามช่องของเรานะคะ ก็ฝากกด subscribe ไลค์แชร์ แล้วก็ที่สำคัญเปิดกระดิ่งด้วย เราจะได้ติดตามงานกันได้ตลอดตลอด พร้อมกันแล้วหรือยังคะ พร้อมกันแล้ว เราไปถักหมวกเคโรกันดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ ก็ก่อนที่เราจะไปถักหมวกเคโรกันนะจ๊ะ เราก็ดูไหมกันก่อนนะคะ อันนี้เป็นไหมของสีตัวนะคะ ก็แน่นอนค่ะเคโรก็ต้องสีเขียวนะคะ ก็เป็นไหมเส้นโตนะคะ หรือเรียกกันว่าเส้นอุด้งนั่นเองนะคะ หัวเข็มที่ขวัญจะใช้กันในคลิปนี้นะคะ คือขวัญเป็นคนที่ถักแน่นนะ ขวัญก็จะใช้หัวเข็มเบอร์แปดทับศูนย์นะจ๊ะ ใครที่คิดว่าไม่ได้ถักตึงๆมากอะไรอย่างนี้นะจ๊ะ ก็ใช้เป็นเบอร์หกทับศูนย์หรือเจ็ดทับศูนย์ก็ได้นะจ๊ะ โอเคค่ะ เราก็เริ่มต้นกันโดยการที่เรานะคะจะเอาไหมไปก่อน คล้องไหมที่นิ้ว คว่ำนิ้วนะคะ แล้วก็ ดึงไหมให้ตึงค่ะ จากนั้นแล้วนะคะ ก็ขอดูแป๊บหนึ่งเข็ม อ่ะ เบอร์แปดทับศูนย์นะคะ พันปุ๊บ จากนั้นแล้วก็ เชือกกระตุกนั่นเองนะคะ แล้วเราก็ถักโซ่ค่ะ โซ่หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้า อย่าดึงแน่นมากนะคะ แต่ถ้าเกิดดึงแน่นมากๆแล้วเดี๋ยวมันจะรูดไม่ไป หรือไม่ก็อาจจะแทงกลางเส้นแบบนี้ได้นะคะ โอเค เราวกกลับมาในหลักที่หนึ่ง เพื่อที่เราจะคล้องห่วงเป็นวงกลมนะคะ หรือห่วงโซ่กันนั่นเองนะคะ ลอดออกให้หมดเลยนะคะ หรือรอขอล้วงห่วงหรือการจบ ซี นั่นเองนะ อ่ะ จากนั้นแล้วเราก็เริ่มต้นหลักเริ่มต้นหลักแรกกันเลยนะคะ อ่ะ เกี่ยวให้เต็มเส้นก่อนนะ โอเคค่ะ ขวัญขอขึ้นแค่สองโซ่นะคะ เพราะว่าเราจะถักตัวพ่อหนึ่งคอนะคะ คือปกติแล้วมันต้องสามโซ่นะ แต่ขวัญถักสอง เพราะว่าขวัญไม่อยากจะใช้ตัวโซ่ตัวนี้เป็นหลัก เป็นหลักนับด้วยนะคะ โอเคค่ะ พันหัวเข็ม จากนั้นแล้วจิ้มลงไปในห่วงโซ่เลยนะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมา ปุ๊บ สามห่วงบนไม้แบบนี้นะคะ สามเหลือสอง สองเหลือหนึ่ง หรือการปลดทีละสองนั่นเองนะคะ พันหัวเข็มจิ้มลงไปหลักที่สอง เริ่มไปแล้วนะคะ หลักที่สาม สามเหลือสอง สองเหลือหนึ่ง นะคะ ก็ทำแบบนี้ไปให้ครบแปดหลักเลยค่ะ เวลาเรานับหลักนะคะ จะนับที่ตัวเปียแบบนี้ก็ได้นะ ตรงนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็แปด หรือจะนับที่ตัวเขาเลยก็ได้นะคะ โอเค พอเราได้แปดหลักแล้วนะคะ เราไม่แทงตัวโซ่ตัวนี้ เพราะถ้าเราแทงตัวโซ่ตัวนี้เราจะนับตัวโซ่ไปด้วย แต่ถ้าเรา ถักแบบนี้ถักแค่สองหลักนะคะ เราจะแทงที่หลักบนตัว F ตัวที่หนึ่งนั่นเองนะคะะตัวโซ่เขาก็จะพุบหายเข้าไปในตัวงานแบบนี้นะคะ ลอดออกให้หมดเลย โอเค เมื่อครู่บอกผิด <laughs> จริงๆ สิบ เอฟ นะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่แปดนะ สิบ เอฟ เพราะว่าถ้า แปด เอฟ เนี่ยเขาจะงุ้มเป็นกระดองเต่าเนาะ แต่คราวนี้เราไม่อยากให้เขางุ้มเป็นกระดองเต่านะคะ ก็จะเป็น สิบ เอฟ นะคะจำนวนหลักการขึ้นหลักก็มีผลกับตัวชิ้นงานด้วยเหมือนกันนะคะ ขวัญทำเป็น playlist เอาไว้แล้ว ก็ตามไปตรงนี้ได้เลยตัว L ข้างบนนะคะ โอเค ทีนี้เราก็จะมาใส่สกุลแม่สิบกันนะคะ โดย ขึ้นโซ่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขึ้นโซ่ตรงไหนเราจะถัก F กันตรงนั้นนะคะ หลักแรกนะคะ เราก็ถัก F เป็นปกติจ้ะ มาใน หลักตัวที่สองนะคะ ก็จิ้มลงที่จุดเดิม ว่าง่ายๆคือเราจะถักซ้ำลงที่จุดเดิมสองครั้งนั่นเองนะคะ หรือการถักตัว V ในรูปแบบของตัว F งงไหมไม่งงนะคะ คือการถักตัว F ซ้ำลงจุดเดิมสองครั้งนั่นเองเนอะ ก็อย่าลืมนับกันด้วยนะคะ แถวที่สองนี้ได้ยี่สิบหลักไหม ก็นับด้วยนะ โอเค จากนั้นแล้วนะคะ เราก็จบสี่จะสังเกตตรงนี้คือสันเปียใช่ไหมคะ ไม่จ้า เรา หนึ่ง สอง เป็นสันเปียใช่ไหมคะ ตรงนี้คือตัว F ตัวแรกนะคะ ปึ๊บ ก็ใครเป็นมือใหม่นะคะ งงว่าตัว F คืออะไร ตัว V คืออะไร ก็ขวัญก็ทำเอาไว้แล้วนะจ๊ะ ก็ลองไปดูเรื่องของการอ่านแพทในภาษาอังกฤษกันได้จ้าอ่ะต่อไปนะคะ ในแถวที่สามเราก็อย่างที่บอกว่าเราจะใส่สกุลแม่สิบนะคะ เพราะฉะนั้นหลักที่หนึ่งเราก็ถักเป็นปกติค่ะ ขึ้นห่วงโซ่เริ่มต้นสองหลักเหมือนลำ นะคะ มาในหลักที่สองนะคะ เราก็ยังคงถัก F เป็นปกติเหมือนเดิม นะคะ หนึ่ง สอง แถวที่สามตรงนี้นะคะ F เป็นปกติแล้วนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ซ้ำอีกทีหนึ่งนะคะ ก็คือหนึ่งตัว F แล้วก็หนึ่งตัว V นะคะ ตอนนี้ก็ไปแล้วหนึ่งชุดนะคะ ก็เหลืออีกเก้าก็ถักแบบนี้ไปนะคะ เราจะขยายไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนความกว้างจากขนาดไหนเดี๋ยวไปวัดกับเจ้าหอมนินกันอีกทีค่ะ โอเค ก็วัดความกว้างแล้วนะคะ ก็อยู่ประมาณนี้นะ เราก็ขยายอีกสักหน่อยนึงก็แล้วกันนะคะ เพื่อให้เขาถึงช่วงตำแหน่งตรงช่วงนี้ได้นะคะ แถวที่สี่นะคะ ขึ้นโซ่เริ่มต้นแล้วสองหลักนะคะ ก็ปึ๊บจิ้มลงไปเลยค่ะ หลักที่หนึ่งถัก F เป็นปกตินะคะ พันหัวเข็มเหมือนเดิม หลักที่สองก็ยังคงถัก F เป็นปกตินะคะ มาในหลักที่สามนะคะ เราก็จะใส่ตัว V หรือเราจะถักกัน สอง F หนึ่ง V นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าขวัญพูดเร็วไปอะไรไปนะคะ ตรงนี้เขาก็จะมีตัวฟันเฟืองก็ปรับช้าปรับเร็วได้ตามแต่ผู้ดูกันเลยนะคะ F ตัวที่หนึ่ง สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่ครั้งที่ห้าก็แล้วแต่นะคะ ใครจะนับแบบนี้ก็ได้ หรือใครจะนับอันนี้ยี่สิบสี่แล้วเนาะ ก็ ยี่สิบห้า ยี่สิบ หก ยี่สิบ เจ็ด แล้วก็ซ้ำหลักเดิม ยี่สิบแปด แบบนี้ก็ได้นะจ๊ะ โอเค ก็อย่าลืมทำให้ครบด้วยนะคะ โอเค แถวที่ห้านะคะ เราก็คั่นลายด้วยการถักปกติสักหนึ่งแถวนะคะ เราจะได้ไม่โค้งไปหลังเต่าจนเกินไปเนอะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ใครที่เคยถามขวัญนะคะว่าทำไมเวลาถักแล้วมันถึงไม่เป็นแผ่นตรงๆกลมๆนะคะ ก็คือบางครั้งถ้าเราถักขยายอย่างเดียวเลยเนี่ย เขาก็จะโค้งไปเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็คั่นลายสักหนึ่งแถวนะคะ เราเขาจะได้ไม่โค้งจนเกินไปนั่นเองนะอ่ะก็นับหลักกันด้วยนะคะ ถ้าไม่นับเบี้ยวหลักที่สองก็ ถัก F ค่ะ หลักที่สามถัก F เป็นปกตินะคะ ไม่เพิ่มไม่ลด โอเค สามหลักแล้วนะคะ มาในหลักที่สี่เราก็มาใส่ตัว V กันนะคะ อันนี้ก็คือขนาดความกว้างของตัวช่วงกระหม่อมของน้องเขานะคะ ใครคิดว่าใหญ่ไปก็เอาแค่ห้าแถว แล้วก็ถักเป็นปกติไม่เพิ่มไม่ลดก็ได้ แต่ถ้าใครคิดว่าน้องเขาค่อนข้างหัวโตนะคะ ก็ขยายได้นะคะ ก็ขยายเท่ากับส่วนตรงนี้เลยมาหอมนินมาลูกอ่ะ ก็เวลาวางไปแล้วนะคะ ให้ให้เขาลงไปพอดีรอบเนอะอ่ะ ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้ งงสงสัยก็เดี๋ยวถามกันไปแถวที่เจ็ดนะคะ
ในแถว
เราก็จะมาใส่ลายกันนะคะ ก็ลายของเขาจะมีอยู่สองหลักนะ ก็ หลักแรกนะคะขวัญก็จะถักตัว F เป็นปกติหนึ่งหลัก มาในหลักที่สองพันหัวเข็มนะคะ จากนั้นแล้วเราจะทำตัว F ในลักษณะของการทำเป็นลายตะขอจิ้มลงค่ะ แล้วก็งัดขึ้นแบบนี้ ปลดเหมือนตัว F ปลดครั้งที่หนึ่งค้างไว้บนไม้สองห่วงแบบนี้ พันหัวเข็มอีกครั้งหนึ่งจิ้มลงณกลางหลักเหมือนเดิมแบบนี้นะคะ แล้วก็งัดขึ้นมา ปลดเส้นหน้าออก โอเค ณ ตอนนี้เรามีสามห่วงบนไม้ แล้วก็ตวัดลูดผ่าน เราก็จะได้เป็นลักษณะเป็นตุ่มแบบนี้นะคะ
วิธี
อันนี้ก็คือจบแล้วนะจ๊ะ แถวที่เจ็ดจ้า แล้วก็จบ C ค่ะ ลูดผ่านหมด มาในแถวที่แปดนะคะ เราก็พลึบขึ้นโซ่ โซ่สอง ทีนี้เราจะทำสับวางกัน ตำแหน่งที่เป็นตัว F ปกติพันหัวเข็มค่ะ แล้วก็งัดขึ้นแบบนี้ นะคะ แล้วก็ปุ๊บ แล้วก็ปลดค้างไว้ก่อน งัดขึ้นค่ะ ตรงตำแหน่งที่เป็นตัว F ในแถวที่เจ็ดนะคะ แถวที่แปดตรงนี้เราก็จะใส่เป็นลายดอก เม็ดข้าวโพดหรือเปล่า <laughs> ขวัญก็เรียกไม่ถูกนะ แต่เห็นฝรั่งเขาทำกัน พอมาถึงตรงตำแหน่งที่เป็นเม็ดข้าวโพดจากแถวที่เจ็ดใช่ไหมคะ เราก็ใส่ตัว F สับวางกันนั่นเองได้สองแถวนะคะ เขาก็จะเป็นลักษณะนูนๆแบบนี้นะจ๊ะ ทีนี้เรา ลองครอบดูก่อนนะ ถ้าใครรู้สึกว่าโอเคแล้วก็หยุดแค่ตรงนี้ แต่ถ้าใครรู้สึกว่ามันเต๋อไปเนอะเราก็มีเทคนิคค่ะ ก็ขวัญก็จะทำเป็นหูนะ โอเค ตอนนี้ขอครอบไปเรียบร้อยก่อน นะคะ ครอบเรียบร้อยแล้ว เราก็เอาตัวช่วยของเรา ยืดออกมาก่อน ก็เอาตัวช่วยของเรานะคะ ตัวนี้นั่นเองนะคะ เข็มกัดมาร์คห่วงนะคะ ก็ mark ตำแหน่งเลยว่าเราต้องการให้ช่วงใบหูเขาอยู่ประมาณไหนนะคะ ก็กะสองฝั่งให้เท่ากัน จากนั้นก็ขึ้นแถวใหม่ค่ะ เป็นช่วงใบหู ปุ๊บ เหมือนเดิม ตรงนี้เป็นตุ่มเนอะ เราก็ถักตัว F ตรงนี้เป็นตัว F จากแถวที่แล้ว เราก็ถักตุ่ม เกี่ยวเป็นตะขอ พันหัวเข็มก่อนค่ะ เกี่ยวเป็นตะขอปุ๊บ ปลดขึ้นมา ปลดเส้นหน้าออก คู่หน้าออก สามหลักแบบนี้ จากนั้นเราก็ตวัดรูดผ่านเมื่อลำ นะคะ ไปจน
พอมาถึงตำแหน่งนี้นะคะ
ตำแหน่ง
ก็ถือว่าสุดทางละเนาะช่วงใบหูทีนี้เราก็จะทำการลดเขานะคะปุ๊บขึ้นโซ่หนึ่งค่ะ พลิกกลับนะคะทีนี้ ด้านเนี้ยขวัญจะเรียกว่าด้านผิดนะคะ ก็คือด้านในของหมวกนั่นเอง ขวัญก็จะถัก C ค่ะ C ปื๊ด ให้ครบทุกหลักนะคะ เกี่ยวให้ได้สองห่วงแบบนี้ จากนั้นเราก็ลูดผ่าน นี่คือการจบ C หรือรอหอนั่นเองนะคะ เป็นการ ถักกลับนั่นเอง เราจะไม่ถักลายกับลายนี้ เพราะว่าจริงๆถามว่าถักได้ไหมถักได้นะ แต่ว่ามันยากสำหรับมือใหม่หัดถักเนอะ ก็เอาเป็นว่าถัก C ดีกว่าเนอะ ถัก C กลับมานะคะ จนถึงหลักสุดท้ายนะคะ พยายามแทงให้เต็มคู่เขาแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ เราก็ เอ่อ พูดว่าไงดีถึงตำแหน่งตรงนี้แล้ว ลองวัดดูกับที่หูของตัวน้องเขาอีกทีนะคะ ให้เขาปิดช่วงแก้มเนอะ ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้ อย่าลืมนะคะ ทำทั้งสองข้างนะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันตอนทำตอนนี้เราก็ได้สองหูแล้วนะคะ
โอเคนะอีกทีค่ะ
นี้เราก็จะมาถักเชือกตรงช่วงที่เราจะรัดคางกันแบบนี้นะคะ เชือกไส้ไก่นั่นเอง เดี๋ยวนะ ขอปรับนิดนึง เวียนหัวไปก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ อ่ะ โอเค เราก็ถักจิ้ม เริ่มต้นโซ่กันเลยค่ะ ก็อย่างที่บอกไป ขวัญเป็นคนที่ค่อนข้างถักแน่นนะคะ ก็เลย เออค่อนข้างจิ้มยาก โอเค เราได้สามห่วงแล้วนะคะ จากนั้นแล้ว เอาออกก่อนนะคะ เล็บจิกไว้นะ กันเขาเลื่อนหลุด จากนั้นเราก็ ถักโซ่ค่ะ กลับมาหลักที่หนึ่ง แล้วก็ หลักที่สอง แล้วก็หลักที่สาม นะคะ ดูกันอีกทีนะ พอเราได้สามห่วงแล้วใช่ไหมคะเอาออกก่อนแล้วก็จิกไว้กันหลุดนะถักหลักที่หนึ่ง กลับมาเกี่ยวในหลักที่สองที่ปล่อยไว้นะคะเราก็ ถัก จิ้มลงอีกทีนึง ปึ๊บหลักที่สามก็จะทำแบบนี้ไปตลอดเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะหน้าตาของหมวกโครงเขาก็เสร็จแล้วนะคะไม่รู้ว่าลายอะไรเหมือนกันใครรู้ก็เขียนคอมเมนต์เล่าให้ฟังกันบ้างก็ได้นะจ๊ะลายนี้นะคะลายอ่ะโครงเสร็จแล้วทีนี้เราก็ไปทำตาของเจ้าตัวเคโระก่อนนะซึ่งขวัญจะมีไหมอยู่สองสีก็คือไหมสีสีน้ำตาลนะคะหรือใครจะใช้สีดำก็ได้นะแล้วก็เป็นไหมสีขาวนะคะหรือจะเป็นสีครีมก็ได้โอเคทีนี้ขวัญก็ มาเริ่มถักตาเขากันนะคะโดยการจับอันนี้ไหมขนาดสี่พลายนะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องจับสองเส้นคู่นะคะเราจะได้ถักเขาได้ง่ายๆนั่นเองอ่าชนกล้องอ่าโอเคค่ะขวัญก็ขมวดนะคะ ก็จริงๆก็เสร็จแล้วแหละแต่เป็นตาแบบนี้นะจ๊ะแต่ว่าตาอีกข้างหนึ่งขวัญจะทำให้เป็นสีขาวแล้วค่อยมาปัก นะคะโอเคค่ะเราก็คล้องไหมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะบิดห่วงปุ๊บหกกับหัวกับด้านเสร็จแล้วขวัญใช้เบอร์หกทับศูนย์นะคะเพราะว่าตาเขาไม่อยากให้ใหญ่โตมโหฬารเกินนะจ๊ะอ่ะโอเคขึ้นโซ่เสร็จเรียบร้อยสร้างห่วงเสร็จแล้วนะคะจิ้มลงไปในห่วงค่ะจากนั้นแล้วก็เกี่ยวขึ้นมาแล้วเราก็ถัก X ค่ะ สอง เกี่ยวให้หมดสองเส้นนะคะ สาม สี่ แล้วก็ ห้าตรงนี้ถ้าเป็นสีสีดำหรือสีน้ำตาลนะคะก็คือจะเห็นชัดกว่านี้นะเอาเป็นว่าประมาณนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจากนั้นแล้วเราก็ จบรอหอเลยค่ะล้วงห่วง เหมือนเดิมโอเคจากนั้นแล้วนะคะ ก็ขึ้นโซ่เป็นหลักเริ่มต้น จากนั้นแล้วก็ถัก V ในลักษณะของตัว X นะคะหนึ่งซ้ำลงนะจุดเดิมอีกครั้งหนึ่งหรือการใส่สกุลแม่ห้านั่นเองนะคะโอเคก็ทำ V ทั้งหมดห้าตัวนะคะ พอเราได้สิบหลักแล้วนะคะขวัญก็เอาไหมสีเขียวนะคะสีเดียวกับสีเอ่อตัวหมวกนะคะ เกี่ยวลอดผ่านเลยค่ะ ดึงปึ๊ด จากนั้นแล้วเราก็ถักเป็นปกติไม่เพิ่มไม่ลดไปสองแถวเลยนะคะ ตรงนี้ก็ตัดเลย คือจริงๆจะถักเป็นสีดำเลยก็ได้นะแต่ขวัญกลัวคนที่ดูจะมองไม่เห็นกันซะก่อนนะคะ อย่าลืมนับหลักกันด้วยนะจ๊ะ พอเราได้สองแถวแล้วค่ะหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้โอเคจากนั้นแล้วนะคะเราก็ขึ้นโซ่ในแถวที่หกเลย จิ้มกลางเส้นแบบนี้นะคะสองหลักเราจะทำการลดนั่นเองนะคะ โอเคจากนั้นเราก็ลูดผ่านปุ๊บ ปลดครั้งที่สองโอเค x หนึ่ง จากนั้นเราก็ V แบบนี้นะคะรอบเลยจ้า แล้วก็อย่าลืมใส่ใยด้วยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวกบเขาตาแฟบนะ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะเราก็ทำการลด A เขาทุกหลักเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวสุดท้ายเราก็ไปปักตากัน ดูวิธีการลดอีกทีนะคะ ก็จิ้มปุ๊บ แล้วก็สองหลักแบบนี้ จากนั้นเราก็เกี่ยว ให้ได้สองห่วงนี้แล้วก็รูดอีกทีนะคะ ทีนี้มาถึงในตำแหน่งของเอ่อการปักตากันนะคะ คือใครจะถักก็ได้นะคะ อันนี้มัดมัดปมไปแล้วลิ้น ช่วงนี้ลิ้นพันกัน จากนั้นแล้วนะคะ ก็ จิ้มไปเลยค่ะ ให้ขึ้นตรงกลางนะคะ แล้วก็ซ่อนปม พยายามเก็บปมเขาให้ซ่อนเข้าไปข้างในนะคะ จากนั้นแล้วก็ ปัก ปักให้เป็นรูปสามเหลี่ยม เป็นรูปหลับ เป็นรูปต่างๆ ได้หมดเลย แล้วแต่เราอยากจะให้ตากบเขาเป็นรูปแบบไหนนะคะ ก็เอาที่ชื่นชอบกันเลย
ก็เสร็จกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับหมวกเคโระนะจ๊ะหรือหมวกของเด็กน้อยนะคะ ก็ใครที่มีคุณลูกนะคะ อยู่วัยช่วงประมาณแรกเกิดถึงประมาณ สาม เดือนก็น่าจะโอเคนะคะสำหรับ pattern นี้ แต่ถ้าใครอยากจะเอาไปประยุกต์ให้กับน้องที่อายุเยอะกว่านี้ หรือจะถักใส่เองก็ปรับกันนะคะ ตามขนาดของความกว้างของศีรษะได้เลยนะคะ คลิปวันนี้ก็คงต้องไปกันก่อนออกใครรู้ลายแพทตัวนี้นะจ๊ะก็เราแจ้งแถลงไขกันนิดนึงนะคะ ขวัญเองก็ประยุกต์ดัดแปลงมาจากลายของฝรั่งเขาโอเคค่ะ คลิปวันนี้ก็ไปกันก่อนนะคะ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรยังไงยังไงแอนนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ ที่สำคัญเปิดกระดิ่งด้วยนะคะ เราจะได้อัปเดตวิดีโอกันได้ตลอดตลอดจ้า ขวัญและหอมนินและหมวกเคโลใบนี้คงต้องไปกันก่อน บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะที่ติดตาม เกโลเกโลเกโล